ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นผลงานระดับ masterpiece ไปในทันทีนะครับสำหรับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับทีมตัวแทนจากประเทศไทยในฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียถ้วยใหญ่ที่สุด อย่าง AFC Champions League Elite นะครับก็เรียกว่าเป็นทีมเดียวนะที่ได้เล่นในถ้วยใบนี้นะครับแล้วโอ้โหการปรับระบบใหม่ในเรื่องของการแข่งขันเนี่ย แล้วก็เรื่องของกติกาใหม่เนี่ยทำให้บุรีรัมย์นะ กลายเป็นทีมจากประเทศไทยที่น่าจับตามองไปเลยครับเพราะณตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์ลงสนามไปแล้ว2เกมปะทะกับทีมแชมป์ลีกญี่ปุ่นอย่างวิสเซลโกเบก่อนหน้านี้ก็ไม่แพ้นะครับเสมอได้แล้วเกมนัดล่าสุดที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้ก็คือบุกไปเจอกับเซ็นทรัลโค้ดมารีนานะครับก็ ยังสามารถบุกไปเอาชนะได้ถึงบ้านเขาเลยนะครับโดย2ประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยได้จากความสามารถของบิสโซลี่ในนาทีที่30และก็อีก1ประตูเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับจากกูดซึ่งถึงแม้ว่าในช่วงท้ายเกมครับนาทีบาปเนี่ยทางด้านของเซ็นทรัลโค้ดมารีนาจะได้ประตูตีไข่แตกจากทางโมรากิสนะครับแต่ว่าก็ไม่ทันการแหละนะครับกลายเป็นบุรีรัมย์ที่บุกไปเอาชนะสโมสรจากออสเตรเลียไป2-1ครับ ทำให้เกมนัดนี้บุรีรัมย์โอ้โห น่าสนใจครับคว้าชัยชนะนัดแรกในรายการนี้ได้สำเร็จแล้วก็ยังเป็นการประกาศศักดาชื่อเสียงของทีมสโมสรจากประเทศไทยด้วยนะครับแน่นอนนะครับผมไล่เรียงแบบนี้ก่อนสำหรับ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงของบุรีรัมย์ผมต้องเล่าก่อนว่าในปีนี้ รายการสโมสรชิงแชมป์เอเชียเขาเปิดโอกาสให้ทุกทีมเนี่ยสามารถส่งผู้เล่นได้เต็มอัตราศึกนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่น local หรือจะเสริมมายังไงเนี่ยใส่ได้หมดนะครับเกมนี้เนี่ยบุรีรัมย์จัดผู้เล่นนะผู้รักษาประตูเป็นแอตเทริต แนวรับก็มีกู๊ดนะครับมีดูเกามีคิมนะส่วนตรงกลางก็มีคาวสิทธิ์ ธีราทร บุญมาทันทาบินัสแล้วก็ดิออนคู แนวรุกก็มีสุภชัยใจเด็ดครับ ลูคัสคิสปิมแล้วก็บิสโซลี่นะครับคือถ้าสังเกตจาก line up ของทีมบุรีรัมย์นะก็อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์หน่อยว่าเฮ้ย ทำไมมีนักเตะไทยอยู่ในสนามแค่2คนเองกับ line up นี้นะครับแต่ก็ต้องเล่ากันแบบตรงไปตรงมานะว่า เอาตรงๆนะ แค่ผมได้เห็นนะครับตัวของธีราทรเนี่ยสวมปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยโหนี่ก็เป็นแบบ สัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจแล้วนะครับเพราะว่าการแข่งขันฟุตบอลระดับเอเชียเนี่ยนะทุกทีมก็มีนโยบายที่แตกต่างกันออกไปซึ่งบุรีรัมย์เขาก็ชัดเจนเกี่ยวกับเวนี้อยู่แล้วว่าเขา เอาผู้เล่นที่ดีที่สุดมาแข่งขันในรายการที่ดีที่สุดของเอเชียถ้าคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นภาพได้ชัดเลยว่าโอ้โห line up ของบุรีรัมย์ซึ่งเป็นทีมระดับแชมป์ไทยลีกเนี่ยจัดตัวแบบนี้แล้วยังเลือกให้ธีราทรเป็นกัปตันเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจแล้วและที่ผมรู้สึกได้ก็คืออย่างน้อยเราก็ยังมีตัวรุกอย่างสุภชัยใจเด็ดอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าน่าประทับใจนะเพราะว่าบุรีรัมย์เล่นได้ดีกว่าเจ้าถิ่นซะอีกนะครับเจ้าถิ่น ทีมสัญชาติออสเตรเลียเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นรองทางด้านของบุรีรัมย์อยู่หลายก้าวเลยทีเดียวบุรีรัมย์ครองบอลเหนือกว่านะครับโอกาสยิงรวมเหนือกว่านะแล้วก็ เรียกว่า เล่นเหมือนไม่ใช่ทีมเยือนอ่ะคือเล่นเหมือนเป็นเจ้าถิ่นอ่ะเล่นดีมากนะครับแล้วก็ เล่นแบบครบวงจรอ่ะนะครับทีมจากออสเตรเลียเนี่ยเป็นรองเยอะจริงๆนะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็มันมีนักเตะความสามารถเฉพาะตัวสูงค่าจ้างแพงๆเยอะนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่อย่างที่บอกว่าบุรีรัมย์เขา ก็เดินในเวนี้นะครับในฟุตบอลถ้วยรายการนี้นะครับสำหรับมุมผมเนี่ยไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือการเก็บชัยชนะในนัดนี้ของบุรีรัมย์เนี่ยส่งผลให้นะครับสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยแน่ๆก็คือเก็บในเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์ไปได้นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการออกสตาร์ท2นัดแรกแล้วยังคงเกาะกลุ่มนะอยู่บนของตารางคือถ้าดู ในแง่ของการแข่งขันAFC Champions League Elite ปีนี้โหน่าหวาดเสียวเหมือนกันนะเพราะว่าโอ้โหมีทั้งจากญี่ปุ่นเกาหลีนะครับหรือแม้กระทั่งทีมแกร่งๆจากออสซี่อย่างเงี้ยมีจีนด้วยอะไรเงี้ย แล้วเราเป็นทีมบุรีรัมย์อ่ะนะครับก็ถือว่ามาจากประเทศไทยอ่ะนะครับแล้วสามารถยืนระยะได้ขนาดนี้จากการออกสตาร์ท2เกมสำหรับมุมผมเซอร์ไพรส์นะกับผลงานของทีมบุรีรัมย์ในการออกสตาร์ทแบบนี้เพราะต้องยอมรับนะว่ารายการนี้เนี่ยไม่มีหมูนะ แกร่งทุกทีมแข็งเป๊กทุกทีมนะครับแข่งในระบบนี้เนี่ยเราก็เรียกว่า แต่ละทีมก็เสริมแบบจัดเต็มแหละ ถามว่า ภูมิใจไหมกับชัยชนะของบุรีรัมย์ในครั้งนี้ผมภูมิใจนะหนึ่งผมเห็นธีราทรสวมปลอกแขนกัปตันทีมนะครับสุภชัยใจเด็ดได้มีโอกาสนะครับเป็นตัวจริงแล้วก็การเปลี่ยนตัวก็มีการส่งนักเตะไทยของเราลงมาในสนามนะไม่ว่าจะเป็นศศลักษณ์ไหประโคนที่ ก็เพิ่งจะมีชื่อนะครับประกาศล่าสดๆร้อนๆที่ติดทีมชาติในการแข่งขันคิงคัพด้วยพิธิวัฒน์ก็ถูกส่งลงมานะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมแหละที่ถูกพูดถึงเยอะจากชัยชนะนัดนี้ของบุรีรัมย์นะครับก็ทำให้ ชาติในย่านอาเซียนเนี่ยก็อุ่นใจขึ้นเยอะนะครับเมื่อสโมสรตัวแทนจากไทยก็ไม่ได้ทำให้ขายหน้าแหละนะครับแล้วก็ทำได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาแหละนะครับผมมองว่าเกมนี้นะครับบุรีรัมย์มีหลายจุดที่พยายามวางอัตลักษณ์ของพวกเขาไว้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสไตล์การเล่นพอวันนี้นะครับมาอยู่ในถ้วยที่มันแบบโหแข็งแกร่งระดับเอเชียก็ไม่อยากจะเสียค่าสัมประสิทธิ์เพราะว่ามันกระทบไทยนะคือถ้าเสียค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยมันก็มีผลกับสโมสรในประเทศไทยในการมาเล่นในอนาคตซึ่งบุรีรัมย์ก็ยังรักษาโมเมนตัมตรงนี้ได้ดีนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับจากกระแสที่อาจจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์มาว่าบุรีรัมย์เนี่ยนะครับส่งผู้เล่นนักเตะ local จากประเทศไทยน้อยเกินไปนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าโหบุรีรัมย์มีรายการ การแข่งขันเยอะมากนะครับทั้งในการแข่งขันไทยลีกเองนะครับบอลถ้วยในประเทศไทยเอ่ย2ถ้วยนะยังไม่รวมการแข่งขันในอาเซียนช้อปปี้คัพอีกนะครับหรือในเอเชียอีกคือถ้าจัด เป็นตารางออกมาเนี่ย มันสามารถที่จะส่งนักเตะไทยของเรานะครับมาพัฒนาฝีเท้าได้เลยและผมพูดตรงๆนะครับใครได้ติดตามรายการระดับเอเชียเนี่ยนะมันก็เป็นการบอกได้อย่างชัดเจนแล้วว่า เฮ้ยถ้าคุณส่งนักเตะนะครับฝีเท้าระดับอาเซียนไปแข่งขันเอเชียเนี่ยภาพมันออกมาเห็นชัดเจนเลยว่ามันแตกต่างกันเยอะดังนั้นเนี่ยผมว่าการขัดเกลาหรือพัฒนานักเตะแต่ละคนเนี่ยผมว่า way ของบุรีรัมย์ก็ดูเป็น way ที่มีสไตล์เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับถ้าบุรีรัมย์มีนักเตะไทยที่มีคลาสระดับเอเชียเนี่ยเขาก็ส่งลงมาในสนามอันนี้ผมมองวิเคราะห์นะคือเอาตรงนี้ เกมนี้มันทำให้ผมรู้ได้อย่างหนึ่งว่าบุรีรัมย์เนี่ยมีนักเตะทีมชาติไทยระดับเอเชียณปัจจุบันนี้นะที่เล่นแบบ เกมระดับ top ได้คือ2คนก็คือธีราทรกับสุภชัยใจเด็ดนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปถ้ามีสุภโชคสารชาติหรือมีอย่างสุพนัทเหมือนตาในทีมผมว่าบุรีรัมย์ก็ส่งลงนะครับเพราะว่า เลือกเป็นคลาสไปเนี่ยอาจจะเห็นภาพชัด ซึ่งอันเนี้ยก็วิเคราะห์กันแบบตรงๆว่าขนาดเกมนี้นะนำก่อน 2-0 นะครับตัวผู้เล่นเหนือกว่าด้วยเพราะว่าทางฝั่งของเซ็นทรัลโคสต์มารีนาเนี่ยนะครับถูกไล่ออกไปคนหนึ่งในช่วงครึ่งหลังนาที57เจ้าถิ่นยังมาตีไข่แตกได้ในช่วงนาทีบาปเลยเห็นป่ะดังนั้นเนี่ยเกมระดับเอเชียเนี่ยไว้ใจอะไรไม่ได้เลยนะครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับอยู่ที่ว่าแต่ละทีมแต่ละ สโมสรจะวางแผนยังไงคราวนี้ย้อนกลับมาถึงไทยเราจะได้รับอานิสงส์กับการแข่งขันรายการนี้หรือไม่นะครับในมุมมองของทีมชาติไทยก็ต้องบอกว่าได้นะอันนี้ได้เต็มๆคือหลายคนอาจจะโฟกัสว่าเฮ้ยต้องส่งนักเตะไทยลงเยอะคือถ้าส่งนักเตะไทยลงเยอะเนี่ยด้วยระดับการแข่งขันที่สูงเนี่ยผลลัพธ์ที่สโมสรบุรีรัมย์จะต้องการเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อย่างนั้นนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยก็เห็นชัดว่าสุภชัยใจเด็ดก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเกมนี้แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยน้องก็ได้ลงเล่นนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นตัวจริงตัวหลักในแนวรุกอาจจะไม่ได้ยิงประตูในเกมนี้แต่มันก็เป็นการชี้ชัดว่าอย่างน้อยนะครับบุรีรัมย์ก็มีส่วน สร้างแล้วก็ส่งเสริมนักเตะไทยในสโมสรของตัวเองนะครับให้มาช่วยทีมชาติไทยสุภชัยใจเด็ดมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดคิงคัพนะคือถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยก็คงไม่น่าจะถอนในครั้งนี้เหมือนกันแต่โดยภาพรวมนะสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกผมภาคภูมิใจนะที่วันนี้บุรีรัมย์บุกไปชนะทีมจากออสซี่ได้สำเร็จนะครับเป็นการประกาศศักดาสโมสรจากประเทศไทยยิ่งตอกย้ำว่าธีราทร บุญมาทันสวมปลอกแขนกัปตันทีมไปอีกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วครับคุณผู้ชมผมเปิดพื้นที่ให้กับทุกท่านนะครับได้ร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับชัยชนะนัดนี้ของบุรีรัมย์ในการบุกไปเอาชนะออสซี่ถึงถิ่น 2-1 นะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ